นะครับฉะนั้นเราก็จะรอให้ราคาเนี่ยตรงนี้ครับก็ลงมา retest ตรงนี้นะอีกรอบหนึ่งครับเห็นไหมครับแล้วเราค่อยเข้าออเดอร์ตรงนี้อีกรอบหนึ่ง นะครับแล้วราคาขึ้นไปนะครับนี่เราสามารถเก็บ TP ตรงนี้ได้อีกหนึ่งรอบแล้วก็ตรงบนลายบนอีกรอบเห็นไหมครับ เราเล่นตามเทรนแบบนี้นะครับไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ นะครับทีนี้เรามาดูตรงนี้ นะครับว่ากรณีที่นะครับ พอตลาดมันขึ้นไป uptrend แล้วนะตรงนี้นะครับตลาดเปลี่ยนเทรน นะครับเดี๋ยวผมจะเขียนด้วย นะครับปากกาสีเหลืองแล้วกันนะครับเพื่อนๆเนาะตรงนี้นะครับโครงสร้างของราคามันขึ้นไปอย่างนี้นะครับแล้วตรงนี้มันเกิดการเบรกนะครับก็คือตรงนี้คือเบรก ก็คือ BMS break Market Structure เห็นไหมครับ ก็คือการเปลี่ยนเทรน นะครับพอมันเบรกแล้วขึ้นไปข้างบนเนี่ยนะครับ ตรงนี้ตาม QM ถูกไหมครับ QM QMR เนาะ QM กลับตัวแล้วมันทิ้งตัวลงมาข้างล่างเห็นไหมครับเพื่อนๆ